สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศ คุณดิวก็ยังไม่กลับนะครับ ครับพี่น้องครับ สุดยอดอีหลี
หาโทรไม่ได้คอยอ่ะ
สุดยอดสุดยอด
พ่อใช่พ่อใช่เลขตัวนี้เอาข่าวสารได้ปะ
ซื้อรถแล้วจะไปซื้อตัวไหน คอยบ่ถือแล้ว
เสือเสือนี่รู้ได้ปะ
ฮะ แม่นของข่อย ครับ
ใช่ของแท้เลย
ของแท้ของแท้ แท้ครับ ของแท้แน่นอนครับ
ธรรมดาล่ะ เพราะว่าเพราะว่าสละ วิตายเลย ดีนะไม่มีไม่มีหมูเด้งมาด้วยนะมีหมูเด้งมาด้วยวุ่นวายเลย โอ้ยเนาะ
วัดแต่กับพันไปนำ บ่บ่ทัน ปีหน้าจั่งว่ากัน
เอาเดี๋ยว
บรรยากาศครับ
คนบ้านด้วยกันถาม คนบ้านด้วยกันถาม มึงบอกกูอยู่แต่กูหัวไม่ใส่กัน คนนึกออก มึงยังมองกูยัง
แมน ก็สิมาโผล่
เดี๋ยวยังคืออยู่เดี๋ยวยังคืออยู่ เดี๋ยวยังคืออยู่ เดี๋ยวยังคืออยู่
เออ
โอ้ยตายเลยผมไฟแตกกับคนไวแล้วนะ อุ้ยเนี่ยหลังเบิดเลยนะ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หงายหลังแล้ว หงายหลังก่อน อ้าวเสียเอ็ม
ยาม
เอาเสีย เสียอาร์ม เป็นยังไงผุบผุบผุบโผล่โผล่เป็นยังไงผุบผุบโผล่โผล่เนี่ยฮะ
พอดีซ้อมวงก็เลยอ่าไปกลับ วันนี้ก็กลับอีกนะครับ
ดอกแล้วว่าแต่พ่อหลาย เจ้าของหงายหลังตึง
พ่อการใช่
ฮะ เอ้า
โอ้ยเราลาบอกแห้งไม่ได้เสียงลา
เอ้า เขาเขาเป็นใครอ่ะ ใครอ่ะ
เอาแล้ววันไหนพ่อจะมาอีก
ใครน่ะเนี่ยเนี่ยไม่เคยเห็นเลยอ่ะ ฮะ ไม่ไม่คือ เอาเขาไม่ปิดเสียง
เขากำลังไงเช็คไง
ใช่วันที่หนึ่ง
เช็ค test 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 ไงพ่อกินข้าวยัง
ยังเลย
อ่าดีแล้วแหละ
แต่ยังลาไม่ได้
กูก็ไม่เคยรอกินด้วยล่ะกูก็แดกเองด้วยล่ะ
รูปนะจ๊ะ
ซื้อกินเองด้วยล่ะ
กินขนมจีนไหมไปกินขนมจีนไหม
ไม่มีมาม่าอยู่
ไปโคราชไหม
ไม่ไป ไปทำไม
เอาไปแน่
บอ
เข้าได้ค่ะพ่อเข้าได้
มีแต่จะไปรามคำแหงพวกนี้น่ะ ไปไหมนี่ไปไหมนี่
ไปเดี๋ยวไปโคราชเดี๋ยวจะไปเลี้ยงขนมจีนแม่ประดู
โอ้ยไม่กินแล้ว
แม่เพิ่งสลับกันเขาออกอยู่
บอกบอกคนมาพี่ไปมอนมอน
ได้ค่ะรอก่อนนะจ๊ะ เดินเข้ามาได้นี่ไงพ่อมาได้แล้วเดินมาเลย
เฮ้ยแหลมไปไหนตอนเนี่ย
นั่งกับพ่อได้คือ
<laughs> เออ ถอดเกือบบูดแล้วครับ
เจ็บขาตีเรื่องไง
กินขาแล้วเกือบกินขา
ได้อยู่นะ มาแล้ว
อีหลาทั่วแถวนี้บ่อีหลาว่าทั่วแถวสีเกต
ปาดเพื่อสิเมิด
นี่เหรอ
เพื่อสิเมิด
ได้นะคะนี่มันเข้ามาได้อยู่
เอาเอาเถอะ
พี่มา
ยับเข้ามาเลยเด้อแม่เด้อ
เขียนเขียนเขียน
เข้าได้อยู่จ้า
โอ้ยคนเนาะคนสีเกตเลย
แม่ค่ะผู้ใด
คนมานั่งงามพันนี่เนาะ นั่นแหละด้วยตา
บ่แม่น
ได้อยู่นะจ้า
บ่แม่นจับโทรทัศน์ บ่แม่นจับโทรทัศน์เอาอยู่
ธรรมดา เป็นแบบ ฟิวนะ
บ่แม่นขับเครื่องบิน
หลังเตยล่านะครับพี่น้องครับโอ้แฟนคลับหนาแน่นแห้งนะครับนี่ มาให้กำลังใจนะครับอยู่เขต เข้าไปในอาเขต พี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่น้องนะครับ
ใช่ไหมใช่เมื่อกี้ไหม
ใช่
ไม่ใช่ หันมาทางนี้นะ หันหลังไป ไม่หันหลังใส่กล่อง
พูดเอาไปพูดเอาไป
หันหลังใส่กล่องกันเย็นกันไปนะ
อุ้ยมาดาม
ก็จะดีกว่าหมาดำอยู่ได้หรอ
ว้าย
ใครอ่ะ
เด็กใหม่เหรอ ไม่ได้พอสองวัน
ก็จะเข้าวันที่สามแล้ว
เพราะส่วนมากมันจะนอน
อย่าพูดเยอะเสียกำลังพักผ่อน
ยังมาถ่ายคลิปคนสองปีสามปีแล้วพี่น้องครับ
คุณดิวว่าเราคุณดิว
เสียบอหายมือนี่ ไก่หาบ่เห็นมือนี่ล่ะ
อ้าว ใส่แม่ว่าสิเห็นลูก
เห็นจ้าแม่ แม่เบาๆนะคะ
แม่จ๋าไม่เอาใส่หัวนะจ๊ะ สิเห็นแม่บ่ลูก
เห็นจ้าแม่มือตาไว้เด้อเดี๋ยว
มื่นแล้วจังไดก็มื่น
แม่มันคือเก่าแล้ว
เลยเห็นบ่เห็นจ้า ดีโลดจ้าลาผู้ใหญ่อยู่
น่ารัก
อุ้งอิงยังตีสู้มือ
คือ
ยืนไปทางไหนลูก รับคำแหงรับคำแหง
ตามไปเด้อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เด้อ
ใช้มือที่ใช้
รามคำแหง
เอารายละเอียด
เขต เขตบางกะปิ
รายละเอียดเอารายละเอียดชัดๆเป็นแอดมินเราต้องพูดรายละเอียด
แฟบนึง
วัดศรีบุญเรืองค่ะ
ชัดๆเออเห็นไหมน่ะ เป็นแอดมินอะไร
พ่อว่าว่าจะโง่พุ่นจะได้
ดามโหลดมันต้องทำการบ้านตัว เขาถามบอกว่าเล่นที่ไหน
เล่นบนเวทีเหมือนเดิม
กระดาษด้วยเหรอ
หัวเอ้ยแอดมินเบิร์ดการบาท
วัดศรีบุญเรือง
เออวัดศรีบุญเรือง
รามคำแหง
รามคำแหงร้อยเจ็ด
ของเบิด
ครับ
ปิดวันสุดท้ายร้อยสิบเก้าบาท
อ่าโอ้ลูก
ทักไปหาพี่หมอนอิง
ก็จะไม่ได้ซื้อบัตร
พี่วันนี้ก็จะบอกว่าทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะคะ
จ้ะบอทางมาหาพี่หมอนกับโอนเขาบัญชีพี่หมอนแล้วก็ไม่ได้ เข้ามาได้อยู่นะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า
เอาผู้ใดอยากถ่ายรูปผู้ใดอยากนั่งกับเขามาครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
ไป
เก็บหมดแล้วเดี๋ยว
เพื่อนเชื่ออันไรลง
เออไปหาข้างหลังเด้อผมว่า
หาหลังเวทีเด้อจ้า
ไปเส้นหลังเวทีก็ได้นะครับเส้นหลังเวทีก็ได้
หลังเวทีนะจ้ะ
โอ้มาเลย
แกะไอ้บอล
เอาพี่น้องครับ
โอ้มาแล้วบ่อยไทยมีการไทยเจ้าเจ้าเขาไปเขามีการมาจ้าแม่ปากกาหลังเวทีก่อนจ้า เดี๋ยวตรงนั้นไปหลังเวทีไหน
ไปใช้อีกแกไม่ของอยู่อีกไปไปไปออกไปหากินเหล้าข้างนอก โอ้โห
แอดมินเล่นที่ไหนนะพรุ่งนี้น่ะ
เล่นเล่นที่วัดอ่ะ วัดศรีวัดศรีบุญเรืองครับ
โอ้ย
ไม่เป็นเห็นแนวอื่นสมองปั้นสมอง
เฮ็ดหยังแนวอื่น
ย่างเล่น
ให้ได้แต่จีบผู้สาวมันเหรอ
มันเป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ย
บ่แม่นเรื่องส่วนโต มันอยู่ในเวลางาน
อะไร
มันอยู่ในเวลางาน
เอากะเฮ็ดเบิดนั่นล่ะกะเจียจำบ่ได้ซื่อก็ให้อภัยลูกอภัยโตมันเป็นหยังพอ
มื้ออื่นกูจะถามมึงอีก
สำนีเจ้าให้อภัยลูกบ่ได้ติพอ
มื้อเฮ้ยเล่นไส
เชื่อบ่ทันได้อยู่เนี่ย มือจะถามไปเลย
หัวเอ้ย แล้วแพนนอนหรือยังโอ้ โอ้
อะไรอ่ะ
โชะโชะกระโปรงพี่ปีอี
อันนี้อะไรอ่ะ
กระโปรง
นี่นะข้อไก่
กระโปรงพี่อีอี อ่ากระโปรงพี่อูอี กระโปรงอูอี
อ่ะจับใหม่อ่ะจับใหม่
ฮะ อะไรนะ
ใส่ไหน
ใส่ไหน
ใส่ใส่ไหน ใส่กับชุด
ใส่กับชุด
ใส่กับชุดสวย อันนี้สีอะไรรู้ไหม
สวัสดีจ้าโอ้ลูกชายมาบ่เห็นกันเลย เบิดไปบ่เบิด ฮะ
ยังเป็นบ้าเหรอรอครับ
กะไข่กว่าวัดสิบดลอยู่ดอก ว่าละเถาลงเถาลง
เจ้าบ่เท่า
ฮะ ก็บ่ได้ คุยหน่อยด้วยล่ะ
ว้า
แต่งเองก็หลังก็แต่งเองไม่เคยให้เครดิตใครหรอก ไม่ต้องเดินมาหากลัวหลังอ่ะแต่งเอง
เป่า สีชมพู สีชมพู สีชมพู
เดี๋ยวบ่มาดามหรือจังได เลิศแห้งเบาๆเรื่องเรื่องผัวเนี่ยเบาๆ
ฮะ
เบาๆเรื่องผัว
ไว้เบาๆเรื่องผัว ฉันไม่มีผัว สวัสดีครับ น้องหญิงขอบบ้านนะคะ
โอ้ย เมื่อละสื่อเรือผู้ใดปูหมองนี่เฮ้ยอีเสือหลง โอ้ดาบถ่วมได้เสือหลง ชุดไปไหนลูก ไป พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ